ขันดับทือแบบภูมิปัญญานี้ข้าเจ้าจะบอกเหนว่าบง่งมงายจะปฏิบัติตามรมหลักที่ถือต้องอย่างแท้จริงเอภรัตะนะย,ยไต่เปรตพง่์บุตรทางสารนังกสามิธรรมสารนังกสามิสังฆังสารนังกสามิมากว่าข้า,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 ขาพาเจ้าก็พุทธเจ้าเปี่พงศ์ข้าพเจ้าก็เอาธรรมะคือรักคํามสาพุทธเจา้เเา,าเปี่พงศ์เล้วร็ข้าพเจ้าก็เอาพระสงฆ์เป่ตพงแล้วปฏิบัติธรรมให้เข้าใจขันหาหูปนามอริยาสัตสี อย่างอย่างแท้จริงผู้นั้นจะเอื่นว่าด้ที่พิธีออางานสาูงสุดถ้าผู้ใดจังริงๆแล้วจะพ้นจากความทุกข์เขาให้อย่างนี้แหลวปฏิบัติอย่างนี้แล้วเขาจะมีปัญญาแล้วเสียข้าใจคําว่าพุทธศาสนาอย่างแท้จริงคืออย่างแล้วเจตนการปฏิบัติเขาลง,ง่านให้สุดงายบบมีพิธีรีตองอย่างไรทุกอย่างมันจะอยู่ในใจเขาเขาจะเข้าใจวิธีปฏิบัติต่างๆมันจะเป็นการรับถือแบบการปฏิบัติไปเลยนะนนนคือว่าผู้มีปัญญา ในการถือพุทธศาสนาและก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องและตรงตัวละคำสอนอย่างแท้จริง